ไปต่อกันที่แกงส้มธนทัศน์นะคะที่ได้ออกมาเปิดใจค่ะจากกรณีที่เคยถูกเติร์กนะคะมือกีตาร์สมาชิกวงจิมแอนด์สวิมเนี่ยเพิร์โพสต์พาดพิงในเชิงลบค่ะ ผ่านมาสักพักแล้วนะคะกับกระแสแบนด์จิมแอนด์สวิมหลังเติร์กมือกีตาร์วงจิมแอนด์สวิมพาดพิงศิลปินดาราหลายท่านไปในทางที่เสียหายโดยหนึ่งในศิลปินที่ถูกพาดพิงมีชื่อของนักร้องหนุ่มแกงส้มธนทัศน์ด้วยเช่นกันนะคะซึ่งทางแฟนคลับก็ได้ขุดความคิดเห็นเก่าๆที่เติร์กได้พูดถึงเขาไปในทางที่เสียหายทำให้แกงส้มได้โพสต์ภาพทวิตดังกล่าวมาค่ะพร้อมกับเขียนข้อความว่าตอนนั้นพี่เขาน่าจะเหงานะครับตอนนี้ก็อาจจะยังเหงาอยู่อย่างไรก็ตามนะคะล่าสุดแกงส้มก็ได้ออกมาเปิดใจถึงเรื่องที่โดนพาดพิงว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่เก่าแล้วตัวเขาก็ไม่ได้รู้สึกโกรธแค่รู้สึกว่าอีกฝ่ายใช้คำรุนแรงเกินไปจึงอยากบอกว่าทุกคนควรให้เกียรติกันไปฟังเสียงแกงส้มกันค่ะ
เราตอนนั้นเราก็โฟกัสกับงานเราไม่ได้อะไร คือเราคงคิดว่าเขาก็คงแค่แบบคอมเมนต์ในสิ่งที่เขาไม่ชอบอะไรเงี้ย แต่ว่าพอมาปีเนี้ยแล้วเรามาเห็นเก่าๆอ่ะเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราไม่คิดว่ามันจะใช้คำรุนแรงขนาดนั้นแค่นั้นเอง แต่ถามว่าเรา วันเนี้ยเราเห็นนะเห็นนะวันนี้เราไม่ได้โกรธอะไรเขาแล้วแหละเพราะเราก็รู้สึกว่ามันก็เป็นเรื่องที่นานแล้ว น่าจะเป็นอีกหนึ่งอีเวนต์ใหญ่ที่น่าจะให้ทุกคนได้คิดว่า ให้การให้เกียรติคนทำงานในทุกๆวงการด้วยนะไม่ใช่แค่วงการเนี่ยมันมันเป็นเรื่องสำคัญจริงๆผมว่าเขาก็น่าจะได้รับบทเรียนอะไรของเขาแล้วแหละในในในปีนี้แล้วผมรู้สึกว่า หลังจากเนี้ย มันก็น่าจะเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้ มันมีแต่ความใสสะอาดมากขึ้นในแง่แง่ของการที่เราจะคอมเมนต์อะไรบางอย่าง กับคนที่เราไม่ได้รู้จักด้วยซ้ำอะไร